อ่าอันแรกก็คือแผนการฝึกนักกีฬาระยะยาว เพราะว่าระบบการฝึกเรื่องของวิทยาศาสตร์กีฬาสามารถที่จะสร้างให้นักกีฬาตัวใหญ่ได้นะครับด้วยระบบการฝึก ไม่จำเป็นพ่อแม่ก็เป็นส่วนประกอบที่สร้างขึ้นมาแล้วจะเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับถ้ามีระบบการฝึกที่ถูกต้อง ตัวเขาจะใหญ่ ไม่ใช่ร่างกายใหญ่ร่างกายจะสูงสมรูปอ่ะก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ่ะ ข้อมูลพื้นฐานที่เราจะต้องทราบมีอะไรบ้างรากฐานอะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาวางแผน ก็คือเขียนแล้วก็มันประทำไม่ได้แต่ว่าต้องการให้อาจารย์ได้รับทราบว่า ผมได้ทำแล้วนะครับ แบบพื้นฐานการฝึก แอล แทด ของแบร์รี่ก็คือของอังกฤษเขาอันนี้ผมแปลของอังกฤษเข้ามานะ กับของออสเตรเลีย รู้สึกมันจะนั่นเกินไปแล้วก็ของอเมริกากับของแคนาดานะครับมันก็ใกล้เคียงกันคล้ายกันนะครับแต่ว่าดูแล้วในของอังกฤษเขาจะง่ายกว่า ไม่ใช่ง่ายกว่าก็คือว่า แนวทางเขาไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมองเห็นภาพมากกว่านะครับ ของอเมริกามันสลับซับซ้อนมากเราจะต้องไป รู้เรื่องคือมาเรียนเรื่องแบบนี้มาเขียนโปรแกรมอย่างนี้มันไม่ได้ต้องไปอาจารย์จะต้องรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของกลศาสตร์เรื่องของเทคนิคเรื่องอะไรมากมายนะครับ ในประเทศไทยก็รู้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับถือว่าพอที่จะเอามาเขียนเป็นโปรแกรมได้ มีอะไรบ้างที่ต้องมาปรับปรุงเป็นแบบอย่างในการวางแผนในประเทศไทย ก็เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ กิจกรรมประจำกลุ่มในกลุ่มเด็กอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างที่เราจะดำเนินการมีอะไรบ้าง อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างที่เราจะดำเนินการมีอะไรบ้าง ใช้ระยะเวลาเท่าไรของแต่ละกลุ่ม เอาโปรแกรม เพราะฉะนั้นก็ให้อาจารย์คิดใหม่ แล้วก็ให้อาจารย์ทำใหม่ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าวิธีจะทำขึ้นไปทำยังไง ควรจะมีกลุ่มจำนวนละกี่กลุ่มแบ่งตามอายุเขาแบ่งมาให้แล้วใช่ไหมครับตามกลุ่มอายุอะ เป้าหมายในแต่ละกลุ่มต้องการอะไรเด็กตัวเล็กๆต้องการอะไร โตขึ้นมาหน่อยต้องการอะไร นะครับ สูงสุดต้องการอะไรแก่ไปแล้วต้องการอะไร โครงสร้างของหลักสูตรมีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือโครงสร้างของ เอ่อแต่ละขั้นตอนของมันมีอะไรบ้าง อันแรกเข้ามาก็คืออะไรอ่ะเด็กเล็กๆต้องการอะไรครับ โตขึ้นมาหน่อยก็เป็น learn to swim ยังเรียนอยู่ นะครับเรียนเรื่องการว่ายน้ำเรื่องของทักษะ ซึ่งผม จาก fundamental ก็คือว่ายน้ำเป็นแล้วถูกต้องไหม ว่ายได้รู้จักการใช้แขน ว่าแขนฟรีไว้อย่างนี้นะแขนกรรเชียงอย่างนี้นะ แขนกบอย่างนี้นะแขนผีเสื้ออย่างนี้นะพอแล้ว เสร็จแล้วก็มา learn to swim ก็คือการสร้าง stroke ขั้นพื้นฐาน จากว่ายน้ำเป็นแล้วนั่นน่ะตอนนี้ฟรีจะว่ายยังไงให้มันเร็ว จะว่ายยังไงให้มันถูกต้อง ไม่ใช่ว่ายไปก่อน เสร็จแล้วก็ ผิดแล้วก็มาดิวแก้ไข ทำไมไม่สร้างให้ถูกต้องเลยแล้วก็ดิวให้เร็วล่ะอาจารย์ถูกต้องไหมครับ มันไม่ดีกว่าเหรอ มันทดเวลามาตั้งเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นก็ พูดว่าให้อาจารย์เข้าใจว่าต่อไปนี้อาจารย์จะต้อง ฝึกให้ถูก ฝึกให้ถูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วพวกจับสโตรกอะไรพวกนี้ไปเอาหลักสูตรที่ไหนมามันไม่มีเมืองนอกเขาไม่มีหรอก ต่อมาก็มือ training training to train นะครับ รู้จักในเรื่องของเซตต่างๆนะว่าวิธีการฝึกจะฝึกยังไง ที สามสิบ จะฝึกยังไง นะออกแรงขนาดไหน และจะได้ผลอะไรฝึกเพื่ออะไรเขาจะต้องเรียนรู้นะครับ ต่อไปก็ training to competition ระดับสี่ได้นั่นก็คือว่า อายุเขาได้แล้วก็คือน่าจะประมาณ สิบสี่ สิบหก ขึ้นไป พร้อมที่จะฝึกแล้วฝึกเพื่อการแข่งขัน เสร็จแล้วก็ไป training to win นั่นก็คือไปถึงประสบความสำเร็จแล้ว ระดับสูงแล้วคือสิบแปดปี หลังจากนั้นแล้วพอเล่นกีฬาประสบความสำเร็จแล้วแก่แล้วทำธุรกิจรวย นะครับก็ยังอยากจะว่ายน้ำอยู่อยากจะมาช่วยว่ายน้ำอยู่ก็เอาธุรกิจของตัวที่กำไรจนเหลือเฟือแล้วก็กลับมาช่วย โครงการกีฬาว่ายน้ำอะไรต่างๆให้การสนับสนุนอะไรประเภทนี้ นี่คือวงจรของมันนะครับ เหตุผลสำหรับการสร้างนักกีฬาเส้นทางการพัฒนากีฬา อ่าอย่างถูกต้องการพัฒนาอย่างถูกต้องนั่นก็คือว่า แอล แทด เนี่ยเขาคิดคำนวณมาแล้วทุกประเทศ นะครับเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าต้องเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์จะได้เรียนต่อไปนะครับ เพื่อที่จะสร้าง เยาวชนของเราได้อย่างถูกต้องถูกวิธีถูกทาง ขั้นตอนการพัฒนานักกีฬาของแต่ช่วงอายุอย่างเหมาะสม เขาจะมีเกณฑ์ให้ว่าอายุเท่านี้ควรจะว่ายเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่านี้ว่ายเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์จะเอาอะไรใส่ให้เขา ให้มันเหมาะกับสิ่งที่เขากินเข้าไปเข้าใจไหมครับอาจารย์เด็กตัวนิดเดียวกินนิดเดียวจะว่ายแบบไมเคิลเฟลป์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กเขากินเข้าไปเท่าไหร่แล้วจำนวนแคลอรี่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ฝึกได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องเป็นไงครับก็ต้องหาออกโปรแกรมออกมาให้มันเข้ากับช่วงอายุของเขานั่นเอง ใช้เป็นแบบในการพัฒนานักกีฬาให้เหมือนกันทั้งประเทศ ถ้าเราสามารถที่จะทำได้ นั่นก็คือว่า ทั้งประเทศฝึกเหมือนกันหมดก็คือว่าใช้ LTAD มาฝึกเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับออสเตรเลียเขาเหมือนกับอเมริกาเขาเหมือนของอังกฤษเขาเหมือนแคนาดาเขา